มันยังเหินไกลเหมือนเดิมปะวะ หรือว่าโดน nerf แล้ววะ รถมันโดน nerf ยังอ่ะ เห็น nerf กูเลยเฮียกูไม่มีรถจะขับละควย ลูกเทวดาอย่าพูดที่โต๊ะทองพี่สมัยใหม่ <laughs> อ๋อเออคิวลูกเทวดาไอ้เหี้ย อีโต๊ะทองแม่งสมัยแบบสมัยจะฟันแม่ตัวเองไอ้เหี้ย โดนพี่ลืมไปน้อง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ฝันร้าย3,000ทำไมวะ ไอคิวมันฝันร้าย3,000อะไรวะไอ้เหี้ยมันไปทำอะไรให้พวกมึงไอคิวอ่ะมันรักแก๊งนะเว้ย เออ ไอคิวมันรักแก๊งนะ โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไม่ถึงไม่ตัด เอาไปจูนรถหน่อยดิอยากจูนรถว่ะ พี่แพ้ได้ยังไงอะโหยอะ บอกเลยอย่างแรกเลยนะสื่อสารกันผิด สอง เอาศพออกช้าครับตีตายเยอะแต่เอาศพออกไม่เอาศพออกช้าแล้วเขารีกันได้ครับส่วนของเราอะเรารีไม่ได้ครับฝั่งเขารีได้ครับเข้าใจไหม เราอะตีตายเยอะมากครับเซตตีเราแม่งตีพังอะ พี่รู้จักมันด้วยรู้จักดิพี่ตอนที่พี่เล่น เอ็ดดีเล่นไดมอนเฮดพี่ก็ยังตีกับมันอยู่เลยคิวว่า เซตไอคิวไอจาไอฟูดอะ ทำไมพี่จะไม่รู้จักของชาย ผมขอปรับรถปรับหน่อยดิเฮ้ย ไม่ชนกูวะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวให้เขาขึ้นมา ขับออกได้เลยครับ ขับออกได้เลยครับ ขอบคุณนะครับเดินทางสวัสดิภาพครับผมขึ้นมาฮะขอบคุณครับ
โอ้ยร้านนี้อะไรปลอมเปล่าเนี่ย
มาครับ กระเป๋า61ฮะอะไรซิ่งครับเฮียไม่เอารถมาจูนเหรอครับเหรอครับเฮียหวัง
เห็นตอนแถวกันเยอะครับเดี๋ยวหลังไอ้ดอกก็ได้ครับ
โอเคครับ
อะไรปลอมหรือเปล่าครับรับประกันไหมเนี่ย
อะไรซิ่งนะไอเล็กคุยหน่อยเอ้ยอเล็กน้องคุยหน่อยเขาบอกเราอะไรปลอม
ครับเฮียโหอะไรแท้รับประกันจาก
โอนแล้วนะครับผม
ไม่
ศูนย์
รับประ
ให้ผมจูนให้ไหม
25,000ครับพี่
เดี๋ยวเบิกเลยเดี๋ยวเบิกเลย
ให้มา 20,000
ขอบคุณนะคะ
ถ้าเป็นเฮียผมรัดให้เลย
615ครับ
โอเคครับโอเคครับ
ครับจูนกี่บาทครับ
ขอบคุณมากครับอุ้ย
ใคร
โอ้เฮียมาแล้วครับเฮีย
ไอดีอะไรนะฮะ
เข้าแล้วครับขอบคุณครับ
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวคันนี้ผมบริการให้เลย
โอเคครับเฮีย
ไออเล็กของเฮียหวังเขาอยากได้ถอยหลังแรงๆเดี๋ยวจัดให้เขาหน่อยนะเว้ย
ไป ขับรถถอยหลังถอยหลังถอยทำไมอ่ะ
ขึ้นมาเลยครับพี่ขึ้นมาเลยครับ
เรียบร้อยครับ
เชิญไหมฮะ10 ล้อ10 ล้อขึ้นมาเลยครับ
มันจะขับถอยหลังแรงๆให้กูว่าไงวะ
มาเลยฮะต่อแถวกันมาเลยครับด้านหลังต่อแถวกันมาเลยครับ
ไม่
ต่อแถวมาเลยครับ
10 ล้อจูนด้วยเหรอ10 ล้อจูนไปทำอะไรอะน้อง
เขาน่าจะ
กระเป๋า615ครับเฮีย
พอรับปะพี่คันนี้นี่
คันนี้เดี๋ยวผมจัดให้ครับเดินหน้า3ถอยหลัง5
ไออเล็กของเฮียหวังดูให้เขาเป็นพิเศษนะเว้ย เช็คให้เขาหน่อย
เช็คระบบเครื่องก่อน
เรียบร้อยครับ
น่าจะแรงสุดครับเฮีย
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
9ครับ
เท่าไหร่ครับ
25,000ครับ
เลขอะไรครับเลขอะไร
959ครับมีทิปด้วยก็ดีนะครับผมเดินเขาเสื่อมแล้วพี่ก๊อฟมันเอาไปวางข้างบน
อันนี้ครับนี่ครับนี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับเฮีย100,000 บาท
โคตรพุ่งอ่ะ
ใช่ไหมดิ มันตัดสายเบรกโอ้รถกูอย่างบางเลยมันทำอะไรรถกูดิเดี๋ยวกูซื้อเรื่องด้วยเรื่องนี้เลย แม่ง รถกูอย่างบางเลยอ่ะ <laughs> หยอกๆทุกคนสนุกสนุก วิ เฮ้ยรถกูเลี้ยวไม่ได้ เฮ้ยมันทำอะไรรถกูดิ เฮ้ย รถกูเป็นไรดิ ไม่มันทำรถอะไรกู เลี้ยวไม่ได้ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เล็ก ฮัลโหล
ตัวนี้ลองเอ็กป่าวะไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
ให้มันจับผมให้มัน
กูมีเรื่องกับช่างว่ะไอ้เหี้ย
โฟกัสนะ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 
เลยกูเองมันมีตัวเดียวเอง
เดี๋ยวกูพาพวกไปถล่มจ้างแป๊บ
กลางไฟยิงกลางไฟเพื่อนยิงกลางไฟ
หน่อยกลางไฟไหวปะ
ลุงใส่มา
ไฟเพื่อนยิงกลางไฟเพื่อน
ปืนได้นะเป็นปืนได้นะไฟกลางเราไหวแล้ว
ค่อยเล่นค่อยเล่นกูยิงวงนอกให้
ปืนหลังปืนหลังไอ้เลี้ยปืนหลัง
ตายหนึ่งปืนตายหนึ่ง
ไปเลยเพื่อนหน่อย
ประเดี๋ยวหลังเห็นไหมหลับประเดี๋ยว
พี่ร้องหลังเข้า
หารีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยตรงกลางเพื่อนตายเยอะตรงกลางเพื่อนตายเยอะตรงกลางเพื่อนตายเยอะ
จอดที่ตรงกลางได้
เข้าหลังเข้าไอ
ปืนหลบหน่อย ระวังระวังระวัง
เลยดิยิงแก้ตัวซ้ำกูก่อนดิใครอ่ะ
ตายเพิ่มได้น่ะช่วยเดี๋ยวช่วย
ตาย
ตัวแตก
กูสามตัวนะ
โอ้ยแตกยากจังวะ
หันหลังหน่อยหันหลังหน่อย
เพื่อนกลางกลางออก
พี่ตายพี่ตาย
ไม่ได้ที่ชุบมา
กลางกล่องลีอยู่
ถือปืนหน่อยถือปืนถือปืนหน่อยถือปืนหน่อยถือปืนหน่อย
โอ้ห่วย ไม่น่าชุบเลยไอ้เหี้ย คนมันเท่าไหร่วะเนี่ย คารามี21เอาอะไรไปไหววะไอ้เหี้ย วันนี้พี่ประมูลไหมครับเฮียตีน่าจะประมูลไหมอะเฮียตีอะเฮียตีมีเงินไหม ใครเขามาฝากผักฝากอะไรกูเนี่ย วันที่21นี้เฮียตีลั่น โอ้พี่ตังหมดแล้วเอาตังมาเล่นรีบหมดแล้ว เออแกจะมาหรือเปล่า คนมันมีเท่าไหร่นี่ อีเหี้ยหนาตาชิบหาย เออแม่งทำรถกูพังเว้ย โอ้แม่งเอารถกูไปยำ ทำอะไรที่รัก วันไหนพี่เอาเธอต่อผมยังเกลียดเลย โอ้เบื่อครับให้มันเล่นคนเดียวครับ เบื่อแล้วตีกับมันอ่ะตีไม่งน่าเบื่อเฮียตีคนอื่นนั่ง บอกมันนะให้ไปหาตี กับแก๊งอื่นบ้างไอ้เหี้ย ผมชอบแซะปล่อยครับปล่อยวางปล่อยมันปล่อยดูมันเป็นตัวตลกอ่ะ มันแซะก็ปล่อยเอาหูทวนลมอ่ะเหี้ยไม่ต้องไปรับฟังมันอ่ะ เรามองมันเป็นอากาศอ่ะ เราได้ลง55ไหมครับ น้องๆน่าจะไปลงกันนะครับพวกไอ้ลงไอเดง ยากว่ะ คนเขาหนาตาจัดเลยวะเฮีย
ผมนับได้27 28อ่ะ
28
คนเขาเยอะเกิน
เรามี20เนี่ย20
มึง cancel ทำไมวะไอ้เหี้ย
เออเขาไม่ลองตีกันบ้างวะไอ้เฮียไอที่เป็นเน็ก LK อ่ะ
เมื่อกี้ใครที่ยิงอยู่กับกูแล้วไอ้นี่วะไอ้เหี้ยที่หลังยิงตัวซ้ำก่อนดิไม่ใช่ยิงไปวัดปืน เมื่อกี้ ตัวซ้ำให้เพื่อนกันดิ
พี่เค
รู้กลับไปเป็นเหมือนเดิมยังไง
ป้าร้านป้าเดี๋ยว
อะไรนะ เป็นร้านเนี่ยปะ ร้านหนามบิล่างมั้ง
ไม่อะพี่
ถ้าเก็บรถค่าจูนก็หายแล้วใช่ปะ
ปูนส่งคาสิโน
แม่งจูนให้กูเป็นงูเลยอ่ะแม่งแกล้งกู
อย่างแหลกอะอย่างแหลกอะ
ก็พี่หวังคิดดูดิมันจูนนะแล้วแบบว่ารถผมแบบว่าชน ต้นไม้นิดเดียวอ่ะหมดหลอดอ่ะ
ว่ารถโดนแกล้งว่ะเหี้ยรถอ่ะ
สนามบินล่างขอไปเล่นหนึ่งนะ ขอร้านหน่อยร้านหนึ่ง
เก็บมาหนึ่งนะร้านหนึ่งไม่หลัง
หารถให้พี่ตีหน่อยให้ตูป้าไปขับแกก็ไม่ชอบอ่ะ คือ รอเขามาหาเรื่องง่ายครับที่มันเล็กอ่ะ
ทำไมหน่วงจังวะกลางเมืองแม่งเป็นอย่างตกไอ้เหี้ย
เฟรมเท่าไหร่พี่
เดี๋ยว190 200เองพี่กลางเมืองอะ
ไอเลียว ไอเลียว
ว่าไงพี่
ตัวหิวร้านสองคนอยู่ด้วยกันทำไง
ผมไม่เคยได้อยู่แล้วพี่จริงนะผมเห็นแม่งแย่งกันผมไม่ได้แน่นอน
กระตุกเฉยกระตุกเฉย